ฮัลโหลเทสทดสอบเสียงไหมมันนี้จะพาทั้งเอกไปเลาะเที่ยวเมืองยงจันเนอะอากาศตอนเช้าเศราย็นเย็นมันนี้อากาศอยู่ที่นครหลวงยงจันท์เป็นคึๆ่ๆท่นทู้สมอากาศเย็นในตอนเชร้าแต่ว่าตอนสวยมาน่าจะ มีอากาศห้อนถือว่าเป็นโอกาสดีที่เฮาจะพาไปเลาะเที่ยวส้มเมืองแยงจันทร์คิดวิดีโอนี้เฮาจะเริ่มจากบริเวณหอประสมแห่งชาติลักหาแล้วก็ขี่รถไปตามเส้นทางถนนไก่ซอนแล้วก็จะไปเลี่ยวอยู่บนสีแยกไฟแดงดงโดกแล้วก็ไปตามเส้นทางดงโดกสีเกิดคลิดนี้เฮาจะไปจบ อยู่ที่สีเกิดธรรมสมไปเบ่งบรรยากาศน้ากันอยู่ทีตราคนลงยังจันทรงเศร้าๆตามเส้นทางที่เฮาจะเดินทางไปนี่ว่าจะเป็นจังไรแต่ว่าใครอยากกินเกาจีเสิรแซ่บตอนเศร้าๆยียงจันนี่็คือแถวลักหาหนี่แหละจะมีคนมาขายเกาจี อยู่แถวๆนี้จะมีดอกคูณหลายต้นพอสมควรที่กำลังออกดอกเืีว่าทรงนี่ก็คือใกล้กับเทศกาลปีใหม่ล่าแล้วอยู่ลออเรียบตามถนนไกลซ้อนนี่ย็มีหลายบริษัทที่มาตั้งหาดขายรถอยู่ตำรวจชมบั์จะเป็นโตโยตา้าฮีโน่หรือว่าโคมสโซเป็นประเภทเครื่องกลจักนักปเป็ทรถจกรถตักยังก็มีคือกัน อมีบริษัทมาเปิดแถวนี้หลายพอสมควรและบริเวณนี้ก็คือแถวแวบ้านภาเขาโซนนี้จะเป็น าอาหารอาหารกาแฟบวาจะเป็นสตาร์บัค s หรือว่าอาหารอาหารญี่ปุ่นข้างในนี่มีหลายอ้าหารเลยมาเปิดอยู่นี่อ่จุดอ่อนของรถน้ำมันก็คือต้องได้ใส่น้ำมันพอดีพอหดจุดนี้ก็เห็นปรับน้ำมันพอดีก็เลยแวะใส่เนาะแอดดซ้างตอนนี้ก็ตกอยู่ลิตรละ3,180กิลล์ตัวราคาลงจากอาทิตย์ก่อนน่อยนึง อันนี้แมนเป็นธนาคารนี่นี่ธนาคารพงษ์สวรรค์ขี่รถไปตามสินทางนี่ต้องในระวังรถขี่สวนเลนเนาะอันตรายหลาย,ลาย,ลายนี่เห็นเรื่อยๆอยู่ทีเวียงจันทนอกจากพวกที่มักไงมักขี่สวนเลนแลวกสมีมีพวกมักพาไฟแดงไปเบิ่งเนาะบนสี่แยไฟแดงข้างหน้านี่จะมีบ่เหตุการณ์แบบนี้าัวก,การสัญจรในตอนเช้าๆที่เราเดินทางไปเบีกยง เป็นประจำเลยวักสุกี้คันสุกี้เป็นยังไงเป็นของจีนส่วนไหลอันนี้กําลังส่างใหม่เก่าแล้วน,นี่ แล้วเก่าแล้วนี่ก็เป็นยี่ลถดสายไต้เก่าปัจจุบันนี่มีการก่อสร้างยังต่างๆไปหลายแนวเลยนะเพื่อนแล้วนี่เกี่ยวกประตูบานแบบ อลังการครับว่าเข้ามาหารรู้ๆนะหานรู้ๆได้นี่นนะบุฟเฟ่อันนี้คือสีแยกไฟแดงดงโดกทธรรมส้มมาเบิ่น้ํำกันนอไว่าจะเป็นในรายการสัญจรอยู่จุดนี้อันนี้รถโดยสารทางงอนตลาดเต้า อโอ้มีรถพาไฟแดงเกือบตามกันกี่รถพาไฟแดงเขาจะเอาแก้เพื่อบางกี่นะะ่ะมันตะายเลื่อรถพาไฟแดงนย่างไร แ้วเนียกัคือจะเป็นบอนกเจ้าใครเฟอร์ไซด์มีเนาะกินเฟอร์กินมีย่างมังคืนเนียมากนี่แหละเนี่ยขี้ย่อนต้อนนี่แหละนี่ที่ขัดคทางนะยะนี่เห็นกเจ้าขายบักเบงเนาะก็จ้เอินแสดงว่า้าบุคคลเขาบัดด้วยไหมบุบบักเบง ายบางเบงตามแคมทางไปไหวพระบันฑินอันนี้นเป็นทางลงโดกชีเกิดแต่ว่าลงคีไปเจออะรกับเอฟซคอมเมนต์เข้ามาว่ามิตกีดินตามแคมทางโวยจักสีวา่าแล้วแต่ผักรัดเนาะแล้วแต่ผักส่วนที่สอบ เป็นสิจัดการได้กันหนาจะขึ้นกับงบป,ประมาณบอเนาเป็นมีงบเป็นสทิทธิเหตุให้บันสาาุทธิ์งามตานะแค่นี้ก็มีกันหันทายเปิดสายมเีเปิดกันขึ้นส่วลายล่งโดกนี่เทียบกับเมื่อเศร้าปีกอนแตกต่างกันหลาย เดี๋ยวนี้หันค่ะหันขายต่างหันขายเครื่องหันอาหารเน่กําลังต่อเติมกําลังต่อสั่งยังก็มีไลน์อีกอาหารบ่คาเฟ่ แต่ว่าไป่อยไดรถแก้เครื่องนี่นี่นะมีรถคุณใดมีรถบรรทุกขับจ้างแกเครื่องไล้ๆเจอดตามแค้มป์้างนี่เลยแถวหนาวเยนมอสอหนาวมอสอเลยอันนี้คือเป็นเนขตอนา วิทยาลัยแห่งศาสตรนะ์มหาวิทยาลัยแห่งศาสตร์มสอสดงโดกห่านกระเลมนะพิซซ่าทางหนั้นนี่คือศูนย์รวมหา่านายโทรศัรพท์ทาาี่แตห่านใหญ่ๆเอ๊ะจะขายอยู่ดงประลานเลยแควนี่นาะยจะมาตีตลาดให้กับ นกียนะศะนะึกษาเนาะเขาจะมาเขาเรียนหนีไล่เลยตอนขี่รถนะวนคิวรถวนขารถเมย์เป็นวนขารถเมย์เก็บพักอย่างเงี้ยมาหาวิทยายลัยแห่งศาสตร์เคยขเข้า,าขไปบ่เจ้าอยากเข้าไปเบิ่งปะ มีแต่หันขายโทรศัพท์ลาย vivo oppo samsung iphone แะ้วกันี่โหอดืน่นมาแถวนี้เลยหันขายแท้ mm hmm. สิบกว่าปีก่อนเท่ามากจือได้ว่าบูมี่บูมี่หันใหญ่ๆหญ่แนวนี้มีแต่หันเล็กน้อยตามมัน เข้มทางร้ายขนาดเดี๋ยวนี้ก็จะมาเซาเสาหานเซาตึกแถวนี้รีว่ามาปุกสางนัเนอะอาจจะเปิดเป็นหานท้ายเป็นกลุ่มเลยได้ท้ายเป็นกลุ่มเล่ๆเลย ซูน LTs อยู่ไหนก็มีดีดงปลาล่านก็มีซูนซูนหนีเท่าไปสือ LTs ต่อกายมาเทนี่เห็นกับ่าวคล้ายดินจีร้ายหลายดินจีเฮเทือนเลยนะ่านคล้ายดินจีคล้ายตามเข้มทางบนี้เลยเนาะสะดวก มาสังสื่อแถวนี้เลยที่นี่จะเป็นทางสามแยงนะไปที่เกิดแล้วก็ไปโรงนาทองไปเกี้ยวแล้ว<อ>ขี่มาตำทางก็เห็นยุคนกวดถนนทนทางเนาะหนาเฮือนไัยเือนมันแต่ว่าปิกวดวบทุกคนเป็นบางคนเท่านั้น อีกธุรกิดหนึ่งแถวนี้ก็คือห่านขายรถมือสองเห็นเป็นระยะระยะเลยมีหลายห่านขนาดเนี่ยีตลาดสดก่อีนี้มีตลาดสดตลาดขายอาหารขายบมัใหม่แคมทาง ตามเส้นทางนี้เข้าคนขางว่าจะเห็นรถบรรทุกเที่ยวหลาราัวนี่คือเส้นทางที่เพิินกำหนดให้รถบรรทุกเที่ยวเป็นถนนหลีกในตัวเมืองเป็นถนนออกเมืองเนาะถือว่ารถบรรทุกสินค้าที่จะขึ้นไปภักเหนือเนี่ยก็ต้องใส่เส้นทางนี้ส่งรถบรรทุกคันต่างๆก็สามารถขึ้นไปใส่ถนน ทางด่วนหรือว่าไปตามถนนเล็กที่13เหนือก็ได้สวัสดีครับพ่ออดยีแย่ไฟแดงที่เกิดแต่ว่าไปซือไปบางเวียงเป็นทางด่วนไปใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงจากเวียงจันทร์หอนบางเวียงแต่ว่าใส่เส้นทางเล็กที่13นี่ก็ประมาณ3-4ชั่วโมงพปแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปเป่งการกระสางเส้นทางซีไข้ซีเกิดเนาะว่าปัจจุบันนี้กรสอาสางเอาใช้แล้วการสันรจรสะดวกสบายบ่เนาะเป็นปังไติดตาม